بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه وعلى كل من اهتدى بهديه واكتفى أثره إلى يوم الدين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ พี่น้องมุสลิม ทั่วโลก จะต่างภาษาจะต่างสีผิว ต่างก็รู้สึกตื้นตันใจขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่พระองค์นั้นได้ทรงให้ อาญัรของพวกเราทั้งหลายนั้นมีชีวิตที่ยืนยาวได้พบกับเดือนรอมฎอนปีนี้อีกครั้งหนึ่ง เดือนรอมฎอนนั้นเป็นเดือนที่มีความประเสริฐที่สุดในรอบสิบสองเดือน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงกล่าวไว้ในอัลกุรอานว่าอินนะอิดดะชชูฮูริอินดัลลอฮิอิสนาอัชรชะฮรอ ฟีกิตาบิลลาฮิยะมะคอละกัสสมาวาติวัลอัรฎมินฮาอัรบะอะตุนฮุรุม หมายความว่าแท้จริงจำนวนเดือนณที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นมีด้วยกันทั้งหมดสิบสองเดือน ฟีกิตาบิลลาห์มีปรากฏอยู่ในแผ่นจารึกความรู้ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เยามะคอละกัสสมาวาติวัลอัรฎซึ่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงกำหนดสิบสองเดือนนี้ไว้แล้ว ตั้งแต่วันที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงสร้างชั้นฟ้าและผืนแผ่นดิน มินฮาอัรบะอะตุนฮุรุม สี่เดือนจากสิบสองเดือนนี้เป็นเดือนที่ต้องห้ามสิบสองเดือนนี้ได้แก่เดือนอะไรบ้าง มุฮัรรัมซะฟัรรบีอุลอาวลรบีอุลซานีจุมาดิลอูลาจุมาดิลซานี รอญับชะบานรอมฎอน ชาวาลซุลกออดะห์ซุลฮิจญะห์ทั้งหมดสิบสองเดือน ท่านพี่น้องที่เคารพทั้งหลายบรรดาเดือนสิบสองเดือนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงกำหนดไว้และได้กล่าวไปข้างต้นนั้นมันเป็นเดือนในศาสนาของอัลอิสลาม ในจำนวนสิบสองเดือนนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้กล่าวถึงเดือนหนึ่งเดือนใดด้วยกับชื่อของมันตรงๆชัดเจนไว้ในอัลกุรอานเลย ยกเว้นเพียงแค่เดือนเดียว ยกเว้นเพียงแค่เดือนเดียวนั่นก็คือชื่อของเดือนที่เก้าที่มีชื่อว่าเดือนรอมฎอน ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงกล่าวว่าชะฮรุรอมฎอนอัลลซีอุนซิลฟีฮิลกุรอานุฮุดัลลินนาส เดือนรอมฎอนเห็นไหมครับอัลลอฮฺจะทรงกล่าว ถึงชื่อของเดือนที่เก้าด้วยกับชื่อของเดือนที่เก้าอย่างชัดเจน ชะฮรุรอมฎอนเดือนรอมฎอนนั้นเป็นเดือนที่อัลกุรอานถูกประทานลงมา ฮุดันลินนาสถูกประทานลงมาเพราะอะไรครับ ก็เพื่อเป็นทางนำซึ่งเป็นทางนำเพียงแค่ทางเดียวเท่านั้นที่จะทำให้มนุษย์นั้นมีความปลอดภัยรอดทั้งดุนยาและโลกอาคิเราะห์ และเนื่องจากเดือนรอมฎอนนั้นเป็นเดือนที่มีความประเสริฐนะครับท่านพี่น้องที่เคารพผมอยากที่จะแนะนำกับพวกเราทั้งหลาย ในเดือนที่มีความประเสริฐและมหามหาจำเริญยิ่งนี้ ขอให้พี่น้องมุสลิมทุกท่านนั้นรักษาอิบาดะห์หลักๆสองประการอย่าได้ให้ขาด อันที่หนึ่งก็คือการละหมาดห้าเวลา ให้รักษาเอาไว้ให้ครบ และเช่นเดียวกันการถือศีลอดในเดือนรอมฎอนซึ่งมียี่สิบเก้าหรือสามสิบวัน นะครับเพราะอิบาดะห์สองประการนี้เป็นอิบาดะห์ที่เป็นหลัก หลักการปฏิบัติในศาสนาอัลอิสลาม จะขาดเสียไม่ได้ในขณะเดียวกันก็อยากที่จะเน้นย้ำกับตนเองตลอดจนพี่น้องมุสลิมมุสลิมะทุกท่านนะครับ ให้ตักตวงคุณงามความดีในเดือนที่มีความประเสริฐนี้ด้วยกับการเตาบะห์ตัวต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเสมอตลอดทั้งเดือน เพราะที่ผ่านมานั้นเราย่อมมีความผิด ที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่ากุลลุบะนีอาดามะคัตตาอุนวะค็อยรุลคัตตาอีนัตตะวาบูน ที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าลูกหลานอาดัมทุกคนนั้นมีความผิดทุกคน มีความผิดทุกคนและผู้ที่มีความผิด เป็นผู้ที่ดีที่สุดประเสริฐที่สุดเมื่อผิดแล้วเขารู้จักทำการกลับเนื้อกลับตัวต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เป็นการต้อนรับเดือนรอมฎอนด้วยกับการเตาบะห์ตัวต่ออัลลอฮฺ ต้อนรับเดือนรอมฎอนด้วยกับการขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากที่สุดในเดือนนี้ เป็นการต้อนรับเดือนรอมฎอนด้วยกับการบริจาคเท่าที่เราจะสามารถทำได้ ต้อนรับเดือนรอมฎอนด้วยกับทำดีต่อเพื่อนบ้านต่อพี่น้องมุสลิมโดยทั่วๆไป ต้อนรับเดือนรอมฎอนด้วยกับทำความดีกับเพื่อนบ้านต้อนรับเดือนรอมฎอนด้วยกับการ ทำความดีกับบิดามารดากับผู้คนในสมาชิกครอบครัวของตนเอง พี่น้องที่เคารพทั้งหลาย มีอิบาดะห์สำคัญอีกประการหนึ่ง ที่ผมอยากที่จะย้ำให้กับตนเองตลอดจนท่านผู้ฟังว่าในเดือนรอมฎอนนี้ อย่าได้ขาดในเรื่องของการเรียนการอ่านการท่องจำและทำความเข้าใจความหมายของอัลกุรอาน ซึ่งมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง เมื่อพูดถึง บุคคลหรือมุมินผู้ศรัทธาที่พยายามเรียนอัลกุรอาน อ่านให้เป็น นะท่องจำรู้ความหมายและนำไปปฏิบัตินั้น บุคคลเช่นนี้มุมินหรือมุสลิมเช่นนี้ย่อมมีกุศลย่อมมีภาคผลบุญอย่างมากมายมหาศาล ในชีวิตของมุสลิมในฐานะที่เราเป็นผู้นอบน้อมเป็นผู้ที่ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา การศรัทธาต่อบรรดาคัมภีร์ นั้นเป็นรุกลหนึ่งจากหลักการเป็นหนึ่งในหลักการศรัทธาหกประการของศาสนาอัลอิสลามซึ่งขาดเสียไม่ได้ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงประทานคัมภีร์อัลเตารอตให้กับท่านนบีมูซา ประทานคัมภีร์อัซซาบูรให้กับท่านนบีดาวูดอะลัยฮิสสลามประทานคัมภีร์อัลอินญีลให้กับท่านนบีอีสาอะลัยฮิสสลาม และประทานคัมภีร์อัลกุรอานเล่มสุดท้ายให้กับนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ผู้เป็นนบีท่านสุดท้ายนั่นแปลว่าหลังจากคัมภีร์อัลกุรอานจะไม่มีคัมภีร์ใดๆถูกประทานลงมาอีกแล้วหลังจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะไม่มีนบีไม่มีรอซูลถัดจากนี้อีกเพราะเราทั้งหลายนั้นอยู่ในยุคสุดท้ายแล้ว และนอกจากศรัทธา คัมภีร์สี่เล่มหลักที่กล่าวไปข้างต้นนี้ในฐานะที่เราเป็นมุสลิมก็ยังจะต้องศรัทธาว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายังได้ประทานบรรดา อัสซุฮุฟ ก็คือเป็นคัมภีร์อีกส่วนหนึ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประทานให้กับท่านนบีท่านอื่นๆเช่นซุฮุฟของท่านนบีอิบราฮิม เช่นซุฮุฟของท่านนบีมูซาอะลัยฮิมุสสลามซึ่งถูกนับว่าเป็นส่วนหนึ่งของคัมภีร์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ถูกประทานลงมาซึ่งทั้งหมดที่กล่าวมานั้นกล่าวมานี้ได้ถูกกล่าวไว้ในคัมภีร์อัลกุรอานในฐานะที่เราเป็นมุสลิมเราจำเป็นที่จะต้องเชื่อไปตามที่อัลกุรอานกล่าว และนอกจากเราศรัทธาศรัทธาต่ออัลกุรอาน แล้วเราก็ยังจำเป็นที่จะต้องศรัทธาต่อคัมภีร์ อัตเตารอตคัมภีร์อัซซะบูรคัมภีร์อัลอินญีลตลอดจนบรรดาอัสซุฮุฟที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงประทานให้กับท่านนบีท่านอื่นๆ พี่น้องที่เคารพทั้งหลาย การอ่านอัลกุรอานนั้นมีภาคผลมีกุศลอย่างมากมายมหาศาล แต่สิ่งแรกเลยอย่างสิ่งแรกเลยอยากที่จะเน้นกับท่านพี่น้องมุสลิมว่า มุสลิมในฐานะที่เป็นผู้นอบน้อมนั้นเขาจำเป็นที่จะต้องเชื่อและศรัทธาเต็มร้อยนะครับ เชื่อและศรัทธาเต็มร้อยว่าอัลกุรอานนั้นเป็นดำรัสของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะอัลกุรอานไม่ใช่สิ่งถูกสร้าง ไม่ใช่เป็นคำพูดของคนหนึ่งคนใดหากแต่เป็นดำรัสของอัลลอฮ์เพียงองค์เดียว ไม่มีคำพูดของคนหนึ่งคนใดไม่มีคำปรารภของผู้หนึ่งผู้ใด จะเสมอเคียงคู่กับ คำดำรัสของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ดังนั้นอัลกุรอาน คัมภีร์ เล่มสุดท้ายที่ถูกประทานให้กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้น ในตัวของมันนั้นเป็นรัศมี ในตัวของคัมภีร์อัลกุรอานนั้นเป็นทางนำที่เที่ยงตรงนำพามนุษย์ทุกคนที่เชื่อและศรัทธา ไปสู่ความสำเร็จในโลกหน้า ในตรงนี้ผมอยากที่จะกล่าวถึง อายะห์อัลกุรอานอายะห์หนึ่งของซูเราะห์อัลฮัชรองค์การที่ยี่สิบเอ็ด อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ได้ทรงกล่าวว่าลาอันซัลนาฮาซัลกุรอานะอะลาญะบะลินละรออัยตะฮูคาชิอัมมุตะซัดดิอะ อัลลอฮฺกล่าวว่า ถ้าหากว่าเราประทาน คัมภีร์อัลกุรอานเล่มนี้ ให้กับภูเขาลูกใหญ่ๆสักลูกหนึ่ง ละรออัยตะฮูคาชิอัมมุตะซัดดิอันโอ้มุฮัมมัดเจ้าจะเห็นว่า ภูเขาลูกนั้นที่ได้รับคัมภีร์อัลกุรอานจากข้า ภูเขาลูกนั้นจะยอมจำนนนอบน้อมต่อข้ามุตะซัดดิอันจนกระทั่งว่าแตกเป็นสิ่งเสียงเป็นซี่ซี่ วะติลมินคอชยาติลลาเพราะเหตุใดล่ะ ก็เพราะว่า อันเนื่องมาจาก ความกลัวที่มีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะติลกัลอัมซาลุนัดริบุฮาลินนาซิละอัลละฮุมยะตะฟักกะรูน ข้อเปรียบเทียบอันนี้ เราได้นำมาเปรียบเทียบให้กับมนุษย์นั้น ได้ฟังได้พิจารณาละอัลละฮุมยะตะฟักกะรูนะเพื่อที่มนุษย์นั้นจะได้ใคร่ครวญและพิจารณา อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงเปรียบเทียบว่าถ้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานอัลกุรอานเล่มนี้ให้กับภูเขาลูกหนึ่ง ซึ่งภูเขานั้นอันที่จริงแล้วมันก็คือเป็นสิ่งถูกสร้างอันหนึ่งเหมือนอย่างกับมนุษย์ แต่ต่างกันในตรงที่ว่าภูเขานั้นไม่มีความรู้สึก ไม่มีชีวิต ไม่มีระบบสัมผัสทั้งห้าไม่มีสติปัญญา ไม่มีหัวใจไม่มีความคิดใดๆทั้งสิ้น แม้กระนั้นก็ตามหากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานคัมภีร์เล่มนี้ให้กับภูเขาใดภูเขาหนึ่งภูเขานั้นก็ยังมี ยังมีความรู้สึกว่าต้องยำเกรงต่ออัลลอฮ์ถึงกับตนเองหมายถึงภูเขานั้นแตกออกเป็นสิ่งเสียงฉะไหนเล่ามนุษย์ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสร้างขึ้น และอัลลอฮ์ก็ทรงให้ความรู้สึก ให้ระบบสัมผัสทั้งห้า ให้สติปัญญาให้หัวใจถึงไม่ใคร่ครวญความหมายของอัลกุรอานซึ่งเป็นทางนำที่ทำให้พวกเขาเหล่านั้นได้รับความปลอดภัยทั้งในโลกดุนยาและโลกอาคิเราะห์ อันนี้ก็เป็นการเปรียบเทียบนะครับว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานให้กับภูเขาที่ไม่มีความรู้สึกใดๆเนี่ย ภูเขายังนอบน้อมถ่อมตน ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอันเนื่องมาจากกลัวต่ออัลลอฮฺผู้ทรงสร้างและผู้ทรงบริหารระบบจักรวาลนี้ทั้งหมด ในขณะที่มนุษย์เนี่ย อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประทานอัลกุรอานมาให้กับมนุษย์ซึ่งอันที่จริงแล้วอัลลอฮฺทรงประทานให้กับมนุษย์อัลกุรอานเล่มนี้ผ่านท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วอัลลอฮฺก็ทรงให้สติปัญญา ทรงให้หัวใจทรงให้ระบบสัมผัสทั้งห้าหากมนุษย์ไม่เหลวแลไม่หันกลับมาศึกษาคัมภีร์อัลกุรอานเล่มนี้แล้วแน่นอนพวกเขาเหล่านั้นจะเป็นผู้ที่ขาดทุนอย่างแน่นอนในโลกหน้า เรามาศึกษาดูนะครับว่าการเรียนการศึกษาการท่องจำการทำความเข้าใจความหมายของอัลกุรอาน พร้อมกับนำเอาความหมายของอัลกุรอานไปปฏิบัตินั้น มีความประเสริฐมากน้อยอย่างไร ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้สอนเอาไว้อย่างไรได้พูดเอาไว้อย่างไรบ้างในหะดีษของท่านว่าสำหรับผู้ที่เป็นมุมินผู้ศรัทธาแล้วสนใจเนี่ยมีหัวใจที่ผูกพันอยู่กับอัลกุรอาน เขาจะมีภาคผลบุญมีบุญกุศลมากมายเพียงใด เรามาดูหะดีษบทหนึ่งนะครับ ในที่นี้ผมจะเอาหะดีษมา เสนอให้กับท่านผู้ฟังซึ่งมีอยู่ด้วยกันประมาณสักสามถึงหะดีษ นะทำไมวันนี้ผมถึงเอาหะดีษ เหล่านี้มานำเสนอให้กับท่านผู้ฟัง ก่อนอื่นผมขออภัยนะครับว่า ลืมที่จะชี้แจงสักนิดหนึ่ง ผมได้รับมอบหมายจากมูลนิธิอัลฟารูค ให้ทำการบรรยายหรือสอนวิชาตัฟซีร กุรอ่าน หมายถึงการอ่านอัลกุรอานและแปลความหมายและอธิบายเท่าที่สามารถที่จะทำการอธิบายได้ นะครับ แล้วก็อินชาอัลลอฮ์นะฮะ โดยเริ่มต้นนั้นเราจะเริ่ม ทำการตัฟซีรซูเราะห์ที่หนึ่ง ในการเรียงลำดับในคัมภีร์อัลกุรอานนั่นก็คือซูเราะห์อัลฟาติฮะห์ ถัดจากนั้นไปก็จะเป็นซูเราะห์อัลบากอเราะห์ ซูเราะห์อัลบากอเราะห์นั้นเป็นซูเราะห์ที่มีความยาวมากที่สุด มีความยาวถึงสองร้อยแปดสิบสอง แปดสิบหกอายะห์ ส่วนเราจะสามารถทำการตัฟซีรอธิบายได้กี่อายะห์นั้น ก็ ขออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้โปรดให้สุขภาพ ให้ เวลาให้โอกาสกับพวกเราทั้งผู้ที่จัดรายการตลอดจนทั้งผู้ฟังทั้งหลายนะติดตามไปเรื่อยๆนะครับตลอดในช่วงเดือนรอมฎอนนี้ ในที่นี้เรามาพูดถึงหะดีษที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้พูดถึงความประเสริฐของผู้ที่ มีหัวใจผูกพัน มีหัวใจที่ ปรารถนาเสมอในการที่จะเรียนรู้อัลกุรอาน และแม้ว่าเขาผู้นั้นจะอ่านไม่ได้เลย ผมอยากจะชี้แนะให้กับพี่น้องมุสลิมว่าลูกๆหลานๆคนหนุ่มคนสาวนะครับที่ไม่สามารถอ่านอัลกุรอานได้หรือหรือแม้แต่อาลิฟถึงยาก็ยังไม่สามารถที่จะอ่านได้อย่างถูกต้อง ท่านอย่าได้อายเลยครับ ในโอกาสในเดือนรอมฎอนที่มีความประเสริฐนี้เราไม่ใช้โอกาสนี้มาเรียนมาศึกษาแล้วเราจะใช้โอกาสไหนมาเรียนมาศึกษา เพราะชีวิตอายันของพวกเราทั้งหลายนั้น ถึงเวลาเราต้องกลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ถึงเวลาความตายนั้นมันไม่ได้แจ้งล่วงหน้าให้กับพวกเราทั้งหลายความตายไม่ได้เลือกวัยไม่ได้เลือกสถานที่ไม่ได้เลือกอายุนะครับเพราะฉะนั้นเรามีโอกาสเข้าสู่เดือนรอมฎอนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงให้โอกาสให้ความเมตตาปราณีกับพวกเราทั้งหลายได้มีโอกาสอยู่ในค่ำอยู่ในเดือนรอมฎอนนี้จงฉวยโอกาสเถิดเรียนรู้กิตาบุลลอฮ์คัมภีร์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแม้จะเริ่มเรียนตั้งแต่อาลิฟบาตาซาไปก็ตามแต่ ท่านหญิงอาอิชะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮากอลัตนะกอละรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะรายงานโดยท่านหญิงอาอิชะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮาเป็นภรรยาของท่านนบีเอง ได้กล่าวว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอัลมาฮิรุบิลกุรอานิมะอัสซะฟะเราะติลกิรามิลบะรเราะห์รอซูลได้กล่าวเพื่อสนับสนุนนะเพื่อเรียกร้องเชิญชวน หรือพูดในลักษณะจริงๆแล้วก็คือเป็นคำสั่งใช้แต่เป็นคำสั่งใช้ในรูปของประโยคบอกเล่า ท่านกล่าวว่าอัลมาฮิรุ ผู้ที่มีความชำนาญผู้ที่อ่านอัลกุรอานคล่อง อ่านได้คล่องรู้ความหมายท่องจำและสามารถนำไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันในการประกอบศาสนากิจนั้น มะอัสซะฟะเราะติลกิรามิลบะเราะเราะห์รอซูลกล่าวต่อไปว่าในวันฟื้นคืนชีพ ในวันแห่งการฟื้นคืนชีพหรือวันกิยามะห์ผู้ที่ท่องจำอัลกุรอานและปฏิบัติตามอัลกุรอานของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นมะอัสซะฟะเราะติลกิรามิลบะเราะเราะห์บุคคลเหล่านี้แหละพวกเขาเหล่านั้นจะได้อยู่กับบรรดามาลาอิกะห์ของอัลลอฮ์อัลกิรามบรรดามาลาอิกะห์ของอัลลอฮ์ซึ่งเป็นบ่าวของอัลลอฮ์อีกมิติหนึ่งอัลกิรามที่ได้รับเกียรติจากอัลลอฮ์อัลบารเราะห์ที่ไม่เคยฝ่าฝืนใดๆต่อคำสั่งใช้คำสั่งห้ามของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเลย อีกครึ่งหนึ่งของหะดีษบทนี้ท่านรอซูลก็ให้กำลังใจนะครับให้กำลังใจกับผู้ที่อยากที่จะเรียนรู้ อยากที่จะอ่านเป็นอัลกุรอานเหมือนอย่างกับที่คนอื่นๆอ่านเป็นกันเหมือนอย่างกับที่คนอื่นๆอ่านแล้ว น่าฟังอ่านแล้วเข้าใจความหมายท่านรอซูลให้กำลังใจกับคนที่อ่านไม่เป็นเลยท่านกล่าวว่ายังไงครับวัลลซียะตะตะตะอูฟีฮิวะฮุวะอะลัยฮิชากุนละฮูอัจราน ท่านรอซูลกล่าวว่าสำหรับผู้ที่อ่านอัลกุรอานไม่เป็น แต่เขามีใจปรารถนามีความผูกพันกับศาสนาอิสลามอยากที่จะเข้าใจศาสนาอิสลามเขาจึง อยากที่จะเรียนรู้คำดำรัสของอัลลอฮ์ก็คืออัลกุรอานเริ่มต้นเขาอ่านเขามีความรู้สึกว่าอ่านยากเหลือเกิน คำคำหนึ่งอายะอายะหนึ่งเขาซ้ำครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองจนกระทั่งถึงครั้งที่สิบครั้งที่ยี่สิบเขาก็จะอ่านซ้ำอ่านซ้ำจนกระทั่งอ่านคำนั้นหรืออายะนั้นได้อย่างถูกต้องและคล่องแคล่วรู้ความหมายและสามารถนำไปปฏิบัติถ้ารอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าบุคคลเช่นนี้นะวะฮุวะอะลัยฮิชากุนละฮูอัจรานเขาอ่านอย่างยากลำบาก จนกระทั่งเนี่ยอ่านไปหลายรอบหลายสิบรอบ จนกระทั่งเขาสามารถที่จะอ่านได้รู้ความหมายนำไปปฏิบัติได้ในที่สุดรอซูลบอกว่าคนที่มีความพยายามเช่นนี้ละฮูอัจรานีเขาได้ภาคผลบุญถึงสองเท่า เขาได้ภาคผลบุญถึงสองเท่านะครับ และแน่นอนที่สุดส่วนผู้ที่อ่านอัลกุรอานด้วยความชำนาญอ่านคล่องและสามารถที่จะรู้ความหมายสามารถนำไปปฏิบัติได้ความ ที่รางวัลที่เขาจะได้หรือ กุศลภาคผลบุญที่เขาจะได้นะเหมือนได้มากกว่าเหนือกว่า นะครับอันนี้ก็เป็นหะดีษบทหนึ่งที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวเอาไว้นะครับเพื่อที่จะ เพื่อเป็นการเอ่อเรียกร้องหรือว่ามีคำสั่งถึงประชาชาติของท่านนะครับสนับสนุนส่งเสริมให้ทำการอ่านกิตาบุลลอฮ์เพราะว่าการที่เป็นมุสลิมคนหนึ่งจะเป็นมุสลิมที่สมบูรณ์ได้ ก็ต่อเมื่อเขาเข้าใจดำรัสของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างที่เรียนไปเมื่อสักครู่นี้ว่าดำรัสของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่คืออัลกุรอานนั้นมันคือในตัวของมันคือรัศมีในตัวของมันนั้นคือทางนำนำผู้ที่ศรัทธาแล้วก็ปฏิบัติตามคัมภีร์เล่มนี้ไปสู่ สวนสวรรค์ในที่สุดในโลกอาคิเราะห์นะครับ ถัดมาหะดีษบทที่สองเป็นหะดีษที่รายงานโดยท่านอับดุลลอฮ์อิบนุมัสอูด กอละกอละรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหะดีษบทนี้เราพูดกันอยู่เป็นประจำก็ขอนำมากล่าวซ้ำนะครับ เพราะว่าเราพูดถึงเรื่องของศาสนาในเรื่องใด วันไหนวันไหนเราก็พูดเหมือนเดิมแหละเพราะบัญญัติของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่มีการเปลี่ยนแปลงลงมาแล้วเป็นอย่างไรวะฮี บทบัญญัติใช้ของอัลลอฮ์มันนิ่งแล้ววันนี้วันไหนมันก็คือบทนี้แหละครับ หะดีษบทนี้ท่านรอซูลกล่าวว่ามันก็รออาฮัรฟันมินกิตาบิลลาห์ ผู้ใดผู้ใดจากมุสลิมจากผู้ศรัทธาที่เขาอ่านเพียงแค่อักษรเดียวพยัญชนะเดียวจากคัมภีร์ของอัลลอฮ์ ฟะละฮูบิฮิฮะซะนะตุนรอซูลกล่าวและก็ยืนยันว่าเขาจะได้รับความดี จากการอ่านเพียงแค่หนึ่งพยาหนึ่งหนึ่งพยัญชนะหรือหนึ่งอักษรดังนั้น วัลฮัสนะตุบิอัชริอัมซาลิฮา และแต่ละความดีที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามอบให้กับผู้อ่านที่อ่านพยัญชนะนั้นนั้นนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้ความดีมากถึงสิบเท่า นะครับนี่คือขั้นต่ำนะครับลาอากูลุอะลิฟลามีมฮารฟุนถ้ารอซูลกล่าวว่าผมไม่เคยพูดและไม่เคยกล่าวเลยว่าอะลิฟลามีมนั้นมันคืออักษรเดียว นะแล้วท่านก็อธิบายบอกต่อไปว่าวะลากินแต่ทว่าคำว่าอาลิฟ คือหนึ่งอักษรลามคือหนึ่งอักษรมีมก็ถูกนับเป็นอีกอักษรหนึ่งรวมแล้วอาลิฟลามีมทั้งหมดสามอักษรได้รับความดีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วถึงสามสิบคุณงามความดี เพราะฉะนั้นในเดือนรอมฎอนนะครับหรือนอกเดือนรอมฎอนแต่ถ้าอ่านในเดือนรอมฎอนนั้นภาคผลบุญนั้นก็เพิ่มผล เพิ่มพูนมากขึ้นมากขึ้นนะครับอย่างอย่างมากมายนะครับ ถ้าเราอ่านอัลกุรอานเป็นซูเราะห์หนึ่งยาวๆหรืออ่านเป็น หนึ่งหนึ่งยุซอย่างเงี้ย มันประกอบขึ้นจากอักษรตั้งมากมายนะครับ ตั้งมากมายมันอยู่ในหลักหมื่นนะฮะถ้าเป็นยุซเนี่ย ถ้าเป็นยุซมันเป็นหลักหมื่นแล้วคุณก็คุณไปดูกันแล้วกันว่า คุณแต่ละพยัญชนะนั้นได้ถึงสิบสิบคุณงามความดีนะความดีที่เราได้รับจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาต่อการอ่านอัลกุรอานเพียงแค่หนึ่งซูเราะห์ยาวหรือหนึ่งยุซจากอัลกุรอานเราเราได้คุณงามความดีจากอัลลอฮ์นับล้านคุณงามความดีนะครับถัดมาอีกบทหนึ่งเป็นหะดีษที่รายงานโดยท่านอาลีรอฎิยัลลอฮุอันฮุ อาลีอิบนุอบีตอลิบรอฎิยัลลอฮุอันฮุกอละกอลันนบียุศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม หะดีษบทนี้เป็นหะดีษที่ยาวก็จะขอคัดมาเฉพาะในส่วนที่กล่าวถึง ความประเสริฐของอัลกุรอาน นะอาลีได้กล่าวว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวมีใจความดังนี้กิตาบุลลอฮ์คัมภีร์ของอัลลอฮ์เล่มนี้หมายถึงอัลกุรอาน มันก็ละบิฮีซอดะกอผู้ใดที่พูดกล่าวนะตามความหมายของอัลกุรอานแล้วเขาผู้นั้นเชื่อได้เลยว่าเขาเป็นผู้ที่พูดจริงพูดถูกต้องแล้ว มันว่ามันฮะกะมะบิฮีอาดะละและผู้ใดที่ปกครอง ผู้ใดที่ทำการชี้ขาดตัดสินผู้คนทั้งหลายด้วยกับอัลกุรอานอาดะละเขาผู้นั้นได้รักษาความยุติธรรมเอาไว้แล้วว่ามันอามิลาบิฮีอุจิร และผู้ใดที่ปฏิบัติตามอัลกุรอานใช้ทำห้ามหยุดนะครับก็ อัลกุรอานก็คือใช้ไม่ใช้ก็คือห้ามนะครับใช้เราก็ทำตามถ้าอัลลอฮ์ทรงห้ามเนี่ยเราก็คือหยุดในกรณีเช่นนี้เขาผู้นั้นก็จะเป็นผู้ที่ได้รับภาคผลบุญจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่ามันดะอาอิลัยฮิฮุดียะอิลาซิรอติมมุสตะกีม ท้ายของหะดีษท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกกับพวกเราทั้งหลายว่าผู้ใดที่เรียกร้องเชิญชวนผู้คนทั้งหลายนะไปสู่อัลอิสลามหรือไปสู่อัลกุรอานหรือไปสู่คัมภีร์เล่มนี้ฮุดียะอิลาซิรอติมมุสตะกีมแน่นอนผู้ที่ถูกเรียกร้องผู้ที่ถูกเชิญชวนนั้นเขาถูกเรียกร้องไปสู่หนทางอันเที่ยงตรงแล้วนะครับท่านพี่น้องที่เคารพทั้งหลายเนื่องมาจากเวลา มีจำกัดนะครับ เนื่องจากเวลามีจำกัดสำหรับในวันนี้ก็ขออำลาจากท่านพี่น้องไปด้วยกับสาระเนื้อหาที่กล่าวไปข้างต้นอินชาอัลลอฮ์ในชั่วโมงต่อไปนะเราก็จะมา พูดในเนื้อหาที่ยังค้างเอาไว้กับพี่น้องที่เคารพทุกท่าน นะครับ อะกูลุกอลิฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะลากุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนมินกุลลิซัมบินฟัสตัฆฟิรูฮุอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม